หนูวีกลัวไหมลูก
ไม่
ไม่กลัวนะน่ารักนะคะ
น่ารัก
น่ารัก
ถอยหลังอย่างนั้นน่ะ
ลายเดียวกันเลย
เป็นเสือเหมือนกัน
เอาลายเดียวกัน
เสือหยอกเสือหยอก
ดีใจอ่ะ สวัสดีค่ะแม่หมวยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูวีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Tiger Park ค่ะ Tiger Park อยู่ที่พัทยาค่ะ เรามาดูเสือกันใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะคะ ไปกันเลย
มีเจ้ายักษ์ด้วยค่ะ
อันนี้นะคะเราก็ซื้อแพ็กเกจเรียบร้อยค่ะ เป็นแพ็กเกจเอาคิดของผู้ปกครองนะคะ 799 ค่ะ ต่อ1ท่านนะคะ ส่วนเด็กจะฟรี อันนี้เราจะเข้าไปที่กรงเสือเบบี้ค่ะ เป็นเสือตัวน้อยนะคะ เป็นลูกเสือ เพราะว่าถ้าเสือตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ หนูวีจะเข้าไม่ได้ เพราะว่าจะอันตรายนิดนึง
ก่อนเข้าไปก็ต้องล้างมือก่อนนะครับ
ล้างมือให้สะอาดเลยค่ะ น้องเสือ newborn นะคะ
กำลังซนเลย
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะคะ น้องเสือ1 เดือนค่ะ
เอาตัวนี้อะไรนะฮะ
หนูวีกลัวไหมลูก
ไม่
ไม่กลัวนะน่ารักนะคะ
น่ารัก
น่ารักน้องน่ารัก
นะ ถอยหลังอย่างนั้นน่ะ <laughs> อันนี้ทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
เดี๋ยวก็สามารถจับนอนเล่นกับน้องก็ได้ค่ะ
เหรออุ้มได้ไหม
อาจจะเอาขึ้นตักให้ได้ค่ะเดี๋ยวพี่สตาร์ทเอาขึ้นให้เนาะ
อ๋อ โอเคโอเคแต่ห้ามอุ้มเองนะ
ใช่
สวัสดีค่ะลายเดียวกันเลย
<laughs> เป็นเสือเหมือนกัน
เอาลายเดียวกันนะ
<laughs> เสือหยอกเสือหยอก
ดีใจอยากเล่นด้วย
เดินไปข้างหลังค่ะพี่
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
น้องเขาป่วย
ลูกค่อยๆลูบเบาๆลูก
ใช่ว่าเจอคนเยอะด้วย
ลูบเบาๆนะคะ ไปเลี้ยงสักตัวไหมลูกไปเลี้ยงที่บ้านไหม
หนูอยากเอาไปเลี้ยงไหม
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาหรอ
<laughs> ทำไมอ่ะ
หนูกลัวกัด
<laughs> นึกตัวกัดไม่กัดหรอกยังเล็กอยู่ งั้นเดี๋ยวจะมีตัวใหญ่ด้วยเราต้องไปดูตัวใหญ่กัน
น่ารักมากเลยอยากได้กลับบ้าน เอาไปเลี้ยงแทนหนูวีได้ไหมอะ
ไม่ได้
เอาเหรอ เอาไปเลี้ยงแทนหนูได้ไหมอะ หนูวีลาน้องเสือเร็วหนูวี วีเบาๆนะ ไปก่อนนะ ไปแล้วนะรู้ว่าจะเอากลับด้วย ค่ะวันนี้อันนี้นะคะเราก็เล่นกับน้องเสือเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องเสือทั้ง3ตัวนะ เป็นตัวเมียทั้งหมดเลย
แล้วจะมีเสียง
เขาบอกว่าดีมากๆเลยนะ เป็นตัวเมียแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องอ่ะอายุ1 เดือนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวใหญ่กันนะคะเป็นยังไง
นี่ไงตัวไหนตัวไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่นู้นมัน เล่นมันเล่น
นี้ยังไม่ใหญ่มากนะคะ
ว่ามันใหญ่แค่นี้เองอะ
3 ตัว ดูสิคะฝั่งนี้ตัวใหญ่มาก
โอ้โหเยอะ
สุดยอดเห็นแล้วขนลุกอ่ะ
โอ้ยตัวเยอะทำไมมันมี10 ตัวเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะขนลุกอ่ะ
เมื่อกี้หนูเห็นตัวหนึ่ง
อุ้ย อยู่ตรงไหนคะ
ตรงนู้นอะ
นู่นอุ้ยอันนี้2 ตัวค่ะ นี่นอนแผ่สบายเลย เห็นแล้วแบบ ขนลุกยังไงไม่รู้อ่ะดูสิคะข้างหลังพวกเราเป็นยังไงฝูงเสือ เขาจะมีชื่อด้วยนะชื่อนันยา
อะไรอยู่นี่
ชื่อขุนเดช ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เขาซื้อแพ็กเกจนะคะสามารถถ่ายรูปแล้วก็สามารถไปสัมผัสกับน้องเสือได้นะ
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะ หลังจากเดินดูเสือเหนื่อย แล้วก็ร้อนหนูวีก็เลยมานั่งพักกินอะไรคะ
กินแอปเปิล
ไอศครีม นะที่สวนเสือ Tiger Park นี่เขาก็มีจุดบริการเป็นอาหาร มีบุฟเฟ่อาหารด้วย 150 บาท แล้วก็มีเครื่องดื่มไอติมของฝากหลายอย่างเลยนะตอนนี้เราก็เดินดูเสือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็สนุกมากๆเลยนะเราอ่ะได้ไปสัมผัสกับน้องเสือใช่ไหมคะน้องเสือซึ่งอายุก็คือ1 เดือนสัมผัสแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ น่ารักเขาน่ารักมากๆแต่ว่าถ้าเขาโตมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าเข้าไปสัมผัสนะแต่ว่าเขาก็จะมีให้เราอ่ะเข้าไปถ่ายเลือกแพ็กเกจค่ะเข้าไปถ่ายรูปกับเสือตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเขาจะมีเสือหลายขนาดนะคะ ซึ่งการเดินทางนะคะก็มาไม่ยากเลยสามารถ search ใน Google ได้เลยนะคะ แล้วก็Tiger Park เนี่ยนะคะก็อยู่ที่พัทยาใต้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย